สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์นะครับวันนี้ผมมีโอกาสพาท่านผู้ชมมาดูต้องบอกว่าเป็นที่ดินติดคลองน้ำนะครับสำหรับหลายคนหลายท่านนะครับหาที่ดินถือว่าเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับแล้วก็เหมาะที่จะทำสวนปลูกป่านะครับเพราะว่าที่ดินของเราในวันนี้นะฮะที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ย คือเป็นคลองน้ำหรือว่าห้วยขมิ้นนะครับซึ่งของเราอยู่เหนือประตูฝายขึ้นไปนะครับเป็นฝายตัว เอ็ม พอดีเลยนะครับที่สามารถที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้แล้วก็ดึงเข้าไปใช้ในบริเวณของแปลงที่ดินของเราได้นะครับซึ่งณปัจจุบันนะฮะซึ่งต้องบอกว่าในช่วงของฤดูกาลในปีนี้ร้อนมากๆครับแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่หน้าแล้งจริงๆนะฮะแต่ตามสภาพณปัจจุบันนี้ก็มีน้ำนะครับสามารถที่จะดึงเข้าไปใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินของเราได้ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขต ที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่เนี่ยสามสิบสามไร่ สองงานนะครับอีกเจ็ดสิบตารางวา ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสามโฉนดแต่เป็นเจ้าของคนเดียวกันนะครับแล้วก็ขายในราคานะครับถือผมถือว่าที่ดินติดคลองน้ำนะครับแบบนี้ถือว่าไม่แพงนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นที่ดินแปลงนี้นะฮะตั้งอยู่ที่ตำบลหนองยายดานะครับอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ ที่ดินสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามสิบเมตรลักษณะของดินพื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับก็จะเป็นดินร่วนปนทราย พื้นที่โดยรอบนะครับก็จะประกอบการเกษตรนี่ก็จะเป็นนาข้าวนะฮะแล้วก็ติดทางสาธารณะณปัจจุบันเนี่ยเป็นถนนดินนะครับแต่ผมซึ่งคิดว่าในอนาคตอันไม่ไกลนี้นะครับน่าจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับเพราะว่าเราห่างจากบ้านนะครับหรือว่าถนนคอนกรีตแหล่งชุมชนเนี่ยโดยประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นซึ่งเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงในเรื่องของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้แล้วก็เดี๋ยวลงมาตามต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะถ้าดูจากภาพมุมสูงนี่ก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของทางน้ำนี่แทบจะล้อมรอบบริเวณของแปลงที่ดินกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังติดกับคลองน้ำใหญ่นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ก็มีลักษณะเป็นช่วงของ ช่วงที่ทดนะฮะแล้วเราก็อยู่เหนือน้ำเนี่ยต้องบอกว่าอยู่เหนือบริเวณของ เหมืองทดน้ำตรงประตูเหมืองขึ้นไปในช่วงที่เราสามารถที่จะดึงน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้นะครับซึ่งทางเจ้าของหรือว่าเพื่อนบ้านของเราในวันนี้นะครับเขาก็ตั้งเขาเรียกว่าแถวบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่านาคสูบน้ำนะครับซึ่งเขาก็มาตั้งแล้วก็ดึงใช้ประโยชน์ในบริเวณของแปลงที่ดิน ที่ดินของเรานะครับเป็นนาข้าวแต่เพิ่งทำการเก็บเกี่ยวไปนะครับซึ่งทางเจ้าของนี่ก็เริ่มนะครับที่จะมาไถนะครับเตรียมที่จะดึงน้ำนะฮะขึ้นมาทำเกษตรมันตอบโจทย์สำหรับหลายคนหลายท่านนะครับที่ทักกันเข้ามาอยากจะได้ที่ดินปลูกป่านะครับในส่วนของในเรื่องของน้ำนี่ก็ถือว่าน้ำท่าเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับนึกจะดึงขึ้นมาใช้ประโยชน์ในตอนไหนก็สามารถดึงได้เอาละครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงนะครับในเรื่องของทางสาธารณะ ซึ่งณปัจจุบันบริเวณของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะติดทางด้วยกันนะทั้งหมด สองถึงสาม ด้านนะครับก็เป็นทางดินนะครับแต่อย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไปว่าเราห่างจากถนนคอนกรีตนะครับเพียงสามร้อยเมตรเท่านั้นซึ่งในอนาคตผมคิดว่าน่าจะต่อขอขยายผ่านบริเวณของหน้าแปลงที่ดินของเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งที่ดินเนี่ยนะฮะตามสภาพพื้นที่เนี่ยก็เป็นดินร่วนปนทรายนะครับก็สามารถที่จะ ทำการเกษตรนะครับหรือว่าจะทำนาข้าวปล่อยให้เช่านะฮะหรือว่าใครอยากจะปลูกไม้ยืนต้นกับพื้นที่โซนนี้ก็สามารถทำได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่ทางด้านของคลอง คลองขมิ้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทางสาธารณะนะครับมาพร้อม คลองนะฮะแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยนะฮะที่รกๆเนี่ยทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็น ที่ดินของเราในวันนี้นะครับ ในที่ดินนะฮะก็จะประกอบไปด้วยสระน้ำหนึ่งลูกนะฮะซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ มีต้นมงต้นไม้นะครับขึ้นบริเวณของ รอบรอบสระนะฮะ นี่ผมก็กำลังเดินนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูในเรื่องของบรรยากาศทั้งคลองน้ำแล้วก็ บริเวณของแปลงที่ดิน ต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าในช่วงของเดือนเมษายนนะครับในช่วงของนี่ก็จะสิ้นเดือนแล้วนะครับณปกติแล้วจังหวัดอุทัยธานีนี่น่าจะมีฝนลงมาบ้างนะครับแต่ในช่วงของฤดูกาลตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงหน้าร้อนแบบสมบูรณ์แบบนะฮะซึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ผมใช้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าบางทีก็ร้อนแล้วช็อตนะครับอาจจะมีเสียงหายไปบ้างนะครับไม่ได้แห้งเหือดไปจากเสียงผมนะมันเกิดจากความร้อนนะครับที่ผมใช้กล้องในการถ่ายนะฮะก็ต้องบอกว่า เราเดินกันตอนนี้นี่นะฮะประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศานะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ร้อนจริงๆนะฮะ แต่ก็พยายามที่จะเดินนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับโดยโดยทั่วไปนะฮะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับจะลงมาจากถนนลาดยางนะครับก็จะเป็นเส้น สามสามหนึ่งเก้า อำเภอทับทันโกกพระเข้ามาในประมาณโลครึ่งก็จะถึงแปลงที่ดินนะครับ ห่างจากตัวตลาดทับทันเนี่ยนะฮะหรือว่าจะเป็นศูนย์ราชการเนี่ยโดยประมาณหกกิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่ยี่สิบสี่กิโล หรือว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับสนใจอยากจะเดินทางมาดูที่ดินของเราในวันนี้นะครับก็ประมาณสองร้อยสามสิบกิโลเมตรครับ เนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับในเรื่องของทางสาธารณะที่มาพร้อมเหมืองน้ำหรือว่าคลองน้ำนะฮะ นะครับ ถ้าจากแปลงที่ดินนะครับท่านผู้ชมก็จะมองเห็นวิวเขาหลวงนะครับซึ่งจากที่ผมยืนนี่ก็อาจจะมีต้นไม้นะครับในบางส่วนเนี่ยที่อาจจะบัง วิวเขาอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าเราไปยืนบริเวณของกลางๆแปลงที่ดินหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมองเห็นวิวเขาสวยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะฮะหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์นี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยท่านผู้ชมสามารถคลิกลิงก์อัตโนมัตินะครับ เพื่อที่จะเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็น เป็นคลองน้ำใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่า มีน้ำใช้เนี่ยซึ่งจะตลอดทั้งปีกันเลยทีเดียวนะครับของแปลงที่ดินนี้ก็จะมีลักษณะเป็นสาธารณะนะครับมาพร้อมทางสาธารณะแล้วก็เหมืองน้ำสาธารณะ แทบจะกระจายน้ำเนี่ยบริเวณของแปลงที่ดินเนี่ยโดยทั่วเลยนะครับเอาละครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจก็ แวะมาดูมาชมนะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้มาดูที่ดินกันก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจในที่ดินในแต่ละแปลงนะครับ เอาละฮะสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ